เปอร์เซียโบราณ ตอนที่สองอะเคมินิดจักรวรรดิแห่งวิศวกรรม แฟชั่น และสตรีผู้ทรงอำนาจ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ห้องลับประวัติศาสตร์ครับ ในตอนที่แล้วเราได้เปิดประตูสู่ภาพรวมของมหาจักรวรรดิเปอร์เซียโบราณกันไปแล้ว วันนี้เราจะเจาะลึกลงไปในยุคที่รุ่งเรืองที่สุดยุคหนึ่ง ยุคของราชวงศ์อะเคมินิด Achaemenid Empire แต่เดี๋ยวก่อนครับ ลืมภาพจำเดิมๆ เกี่ยวกับจักรวรรดิโบราณที่เต็มไปด้วยฝุ่นทรายและสงครามไปได้เลย เพราะวันนี้เราจะพาไปพบกับเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นมาก เราจะไปดูกันว่า ชาวเปอร์เซียสร้างตู้เย็นและระบบปรับอากาศกลางทะเลทรายได้อย่างไร เมื่อ สองพันห้าร้อย ปีก่อน เราจะไปทำความรู้จักกับแฟชั่นสุดหรูของพวกเขา ที่เสื้อผ้าไม่ได้เป็นแค่เครื่องนุ่งห่ม แต่คือการประกาศศักดาและสถานะทางสังคม และที่สำคัญที่สุด เราจะไปพบกับสตรีผู้ทรงอำนาจแห่งยุค ทั้งราชินีผู้กุมชะตาจักรวรรดิ แม่ทัพเรือหญิงที่แม้แต่กษัตริย์ยังต้องยอมรับ และ CEO หญิงที่ร่ำรวยที่สุดในอาณาจักร พร้อมจะดำดิ่งไปกับความลับของจักรวรรดิอะเคมินิดแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย มาฟังเรื่องที่น่าสนใจที่ไม่เคยรู้มาก่อน วิศวกรรมสุดล้ำแห่งเพอร์ซิโพลิส เมื่อเรานึกถึงจักรวรรดิโบราณในดินแดนทะเลทราย เรามักจะนึกถึงความโหดร้าย ความแร้นแค้น แต่สำหรับชาวเปอร์เซีย พวกเขาไม่ได้แค่พิชิตธรรมชาติ แต่ยังควบคุมมันด้วยสติปัญญาที่น่าทึ่งครับ พวกเขาสร้างสิ่งที่อาจเรียกได้ว่า ตู้เย็นกลางทะเลทรายเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีก่อน สิ่งนี้เรียกว่า ยักษ์ชา หรือยักษ์ ลองนึกภาพอาคารดินเหนียวทรงกรวยสูงตระหง่านกลางทะเลทรายนะครับ ผนังของมันหนาถึง สอง เมตร ทำจากปูนชนิดพิเศษที่กันความร้อนได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในฤดูหนาว พวกเขาจะลำเลียงน้ำจากภูเขามาเก็บไว้ในยักษ์ชา และด้วยการออกแบบที่ชาญฉลาด มันสามารถทำให้น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง และเก็บรักษาน้ำแข็งนั้นไว้ได้ตลอดฤดูร้อนที่ร้อนระอุ แต่ความอัจฉริยะยังไม่หมดแค่นั้นครับ นวัตกรรมนี้ยังเชื่อมโยงกับอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า บาดกี หรือหอดักลม Wind Catcher ที่สร้างติดกับอาคารเพื่อดักจับลมเย็นให้ไหลเวียนลงมาสู่ตัวบ้าน สร้างระบบปรับอากาศตามธรรมชาติที่ทำให้บ้านเรือนเย็นสบาย และถ้าคุณคิดว่านั่นน่าทึ่งแล้ว ลองมาดูที่เมืองหลวงอันยิ่งใหญ่อย่างเพอร์ซิโพลิสกันครับ ที่นี่คือสุดยอดแห่งวิศวกรรมการจัดการน้ำ วิศวกรเปอร์เซียได้สร้างเครือข่ายท่อระบายน้ำและอุโมงค์ใต้ดินยาวเกือบ สอง กิโลเมตรไว้ใต้เมืองทั้งหมด ระบบนี้ไม่ได้ไว้แค่ระบายน้ำเสีย แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อรับมือเก็บน้ำหลากและหิมะละลายจากภูเขาที่อยู่ใกล้กัน โดยมีการสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่จุน้ำได้กว่า ห้าแสนห้าหมื่นสี่พัน ลิตร เพื่อป้องกันน้ำท่วมและกักเก็บน้ำไว้ใช้ นี่คือระบบบริหารจัดการเมืองที่คิดมาอย่างรอบคอบ แสดงให้เห็นว่าชาวเปอร์เซียไม่ได้ให้ความสำคัญกับการสร้างอนุสาวรีย์เพื่อบูชาเทพเจ้าเท่านั้น แต่ยังสร้างนวัตกรรมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้คนด้วยครับ แล้วเรื่องที่น่าจะเอาไปเล่าต่อคือ จารึกไซรัส กฎบัตรสิทธิมนุษยชนฉบับแรก หรือสุดยอดโฆษณาชวนเชื่อ ในปี ห้าร้อยสามสิบเก้า ก่อนคริสตกาล พระเจ้าไซรัสมหาราช ผู้ก่อตั้งจักรวรรดิอะเคเมนิด ได้พิชิตกรุงบาบิโลนอันยิ่งใหญ่ หลังจากนั้นไม่นานมีการสร้างวัตถุชิ้นหนึ่งขึ้นมา เป็นทรงกระบอกดินเคลียวเล็กๆ จารึกอักษรรูปลิ่มภาษาแอคเคเดียน Akkadian Cuneiform สิ่งนี้คือจารึกไซรัสครับ ในเรื่องเล่ากระแสหลักที่โด่งดังไปทั่วโลกก็คือ จารึกนี้คือกฎบัตรสิทธิมนุษยชนฉบับแรกของโลก เนื้อหาในจารึกประกาศว่า พระเจ้าไซรัสทรงปลดปล่อยทาสให้เสรีภาพในการนับถือศาสนาแก่ทุกชนชาติ และอนุญาตให้ชาวยิวที่ถูกกวาดตอนมาเป็นเชลยในบาบิโลน ได้กลับบ้านเกิด แนวคิดนี้ล้ำสมัยมากจนจารึกจำลองถูกนำไปจัดแสดงที่ห้องประชุมสหประชาชาติ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของขันติธรรม และการเคารพสิทธิของมนุษย์ แต่นี่คือส่วนที่อยู่ในห้องลับประวัติศาสตร์ครับ นักประวัติศาสตร์จำนวนมากกลับมองว่านี่อาจเป็นสุดยอดโฆษณาชวนเชื่อทางการเมืองก็ได้ พวกเขาชี้ว่าการออกประกาศแบบนี้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของผู้พิชิตในแถบเมโสโปเตเมียมานานแล้ว ผู้ปกครองคนใหม่มักจะประกาศตนว่า เป็นผู้ที่ถูกเลือกโดยเทพเจ้าท้องถิ่น ในกรณีนี้คือเทพมาดุกของบาบิโลน เพื่อมาฟื้นฟูความสงบสุขและระเบียบแบบแผนที่ดีงาม เนื้อหาในจารึกไซรัสมีเป้าหมายหลักเพื่อสร้างความชอบธรรมในการปกครอง โดยเปรียบเทียบความเมตตาของพระองค์ กับกษัตริย์องค์ก่อนหน้าคือนาโบนิดัส ซึ่งไม่เป็นที่นิยมในหมู่ประชาชน ดังนั้นปริศนาที่น่าขบคิดก็คือ พระเจ้าไซรัสเป็นนักมนุษยธรรมผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกลจริงๆ หรือพระองค์เป็นนักการเมืองอัจฉริยะ ที่ใช้เครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อที่คุ้นเคยกันดีในยุคนั้น เพื่อปกครองจักรวรรดิอันหลากหลายของพระองค์อย่างราบรื่น คำตอบอาจจะเป็นทั้งสองอย่าง แต่การถกเถียงนี่แหละครับ คือเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าเอาไปเล่าต่อที่สุด มาเรื่องราชินี นักรบ และ CEO หญิงแห่งจักรวรรดิ เรื่องที่น่าตกใจที่สุดครับ ในยุคที่โลกโบราณส่วนใหญ่ถูกครอบงำโดยบุรุษ แต่ในเปอร์เซีย สตรีกลับมีบทบาทที่น่าทึ่งอย่างไม่น่าเชื่อครับ เริ่มจากบุคคลที่ทรงอำนาจที่สุดคนหนึ่งในราชสำนัก พระนางอาทอสซา พระราชธิดาของไซรัสมหาราช มเหสีของดาริอุสมหาราช และพระมารดาของเซอร์ซีส พระนางไม่ใช่แค่ราชินีในนาม แต่เป็นผู้กุมอำนาจที่แท้จริง มีราชสำนักและกองทัพของตนเอง และที่สำคัญที่สุด พระนางคือผู้ที่ใช้อิทธิพลมหาศาล ผลักดันให้เซอร์ซีส ลูกชายคนเล็กของดาริอุส ได้ขึ้นครองรัฐบัลลังก์แซงหน้าพี่ชายคนโตที่เกิดจากมเหสีคนอื่น เรียกได้ว่าพระนางคือ Kingmaker ตัวจริงเสียงจริง ถ้าคิดว่าอำนาจของผู้หญิงจำกัดอยู่แค่ในวัง คุณคิดผิดครับ ขอให้รู้จักกับ พระนางอาร์เตมิเซียที่หนึ่งแห่งคาเรีย ราชินีนักรบผู้บัญชาการกองเรือรบห้าลำด้วยพระองค์เอง ในสงครามกับกรีก พระนางไม่เพียงแต่เป็นที่ปรึกษาที่พระเจ้าเซอร์ซิสไว้พระทัยที่สุด แต่ยังแสดงความกล้าหาญและไหวพริบในสนามรบจนน่าทึ่ง ในยุทธนาวีที่ซาลามิส เมื่อเรือของพระนางถูกไล่ต้อน พระนางได้สั่งให้พุ่งชนเรือของฝ่ายเปอร์เซียด้วยกันเอง เรือรบเอเธนส์ที่ไล่ตามมามองผิด คิดว่าเรือของพระนางเป็นพวกเดียวกันจึงเลิกไล่ตามไป และอำนาจของผู้หญิงเปอร์เซียไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในแวดวงราชวงศ์หรือการทหารเท่านั้น ในโลกธุรกิจก็เช่นกัน ขอให้รู้จักกับอิร์ดาบามา สุดยอด CEO หญิงที่ร่ำรวยและมีอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในยุคนั้น เธอไม่ใช่พระหญิงชาย แต่เป็นนักธุรกิจหญิง ผู้ครอบครองที่ดินและโรงงานผลิตไวน์และธัญพืชทั่วทั้งอาณาจักร ตั้งแต่อิหร่านจนถึงซีเรียและอียิปต์ เธอมีพนักงานใต้บังคับบัญชากว่า สี่ร้อยแปดสิบ คน และมีตราประทับเป็นของตนเองเพื่อใช้ในการทำธุรกรรม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและอำนาจทางเศรษฐกิจอย่างแท้จริง เรื่องที่น่าจะเอาไปเล่าต่อคือ แฟชั่นแห่งจักรวรรดิอะเคมินิก พิธีกร แน่นอนครับ จักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่และมั่งคั่งขนาดนี้ การแต่งกายย่อมไม่ธรรมดาครับ ในเปอร์เซียยุคอะเคมินิด เสื้อผ้าไม่ใช่แค่เครื่องนุ่งห่ม แต่คือการประกาศศักดา อำนาจ และความมั่งคั่ง การแต่งกายของชายเปอร์เซียชั้นสูงนั้น โดดเด่นด้วยการสวมกางเกง ชลวา ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากชาวมีเดียน มีเดียน เพื่อความสะดวกในการขี่ม้า พวกเขาจะสวมทับด้วยเสื้อคลุมยาวที่เรียกว่าคันดิส ซึ่งทำจากผ้าหรูหราอย่างผ้าไหม หรือขนสัตว์เนื้อดี ย้อมสีสันสดใส โดยเฉพาะสีม่วงจากหอยทากทะเล Tyrian Purple และสีแดงจากรากแมดเดอร์ ซึ่งเป็นสีสำหรับราชวงศ์และขุนนางชั้นสูงเท่านั้น ที่น่าสนใจคือ บ่อยครั้งพวกเขาจะสวมคันดิสโดยเอาแขนพาดไว้เฉยๆ ไม่ได้สอดเข้าไปในแขนเสื้อ เพื่อแสดงถึงสถานะที่ไม่ต้องทำงานใช้แรงงาน ส่วนสตรีชั้นสูงก็จะสวมเสื้อคลุมยาวหลายชั้น ที่ทำจากผ้าเนื้อดีอย่างผ้าไหม และผ้าลินิน ประดับประดาด้วยงานปักอย่างวิจิตรและอัญมณีล้ำค่า การสวมผ้าคลุมหน้าหรือผ้าคลุมศีรษะก็เป็นเรื่องปกติ ซึ่งบางครั้งก็ประดับด้วยเครื่องทองและเงิน มีทฤษฎีที่น่าสนใจว่า ธรรมเนียมการคลุมหน้าสตรีนี้อาจจะเริ่มต้นในยุคของพระเจ้าไซรัส เพื่อเป็นการปกป้องและให้เกียรติสตรี และเป็นสัญลักษณ์ของสถานะทางสังคมที่สูงส่ง นี่แหละครับ จักรวรรดิอะเคมินิด จักรวรรดิที่ไม่ได้มีแค่ขนาดที่ยิ่งใหญ่ แต่ยังเต็มไปด้วยนวัตกรรมทางวิศวกรรมที่น่าทึ่ง แฟชั่นที่บ่งบอกทุกอย่าง และที่สำคัญที่สุด คือการยอมรับในบทบาทและอำนาจของผู้หญิง ในแบบที่โลกยุคนั้นต้องตะลึง ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่ถูกซ่อนไว้ในเงามืดของประวัติศาสตร์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามห้องลับประวัติศาสตร์นะครับ ในตอนหน้าเราจะเดินทางสู่ยุคของจักรวรรดิพาเทียน จักรวรรดิที่ทำให้โรมต้องคุกเข่า และทิ้งคำแสบๆไว้ให้โลกจดจำจนถึงทุกวันนี้ แล้วเจอกันครับ